ในขณะที่ถูนี่คิดมีไหม
ก็ต้องอยู่ตรงนี้ค่ะอาจารย์ก็ส่งไปมันก็คิดต่อ
เอาเนี่ยถูมืออยู่เนี่ยมันมีคิดไหม
ไม่ค่ะไม่
นั่นแหละก็คือเอาจริตตรงนี้นะเอาวิธีการตรงนี้ แล้วพี่ก็รู้ใช่ไหมในขณะถูมือนี่รู้ใช่ไหม
ค่ะ รู้ค่ะ
ยกมือเอามือออกจากกันแยกออก แยกมือออกจากกัน
ค่ะ
รู้ไหมว่ามือมันแยกออกจากกัน
รู้ค่ะมันมีอะไรดึงกำลังอะไรดึงกัน
นี่แหละ แยกเอามือแยกออกจากกันเนี่ยมันก็รู้ใช่ไหม
ค่ะ
เอามือประกบกันใหม่ถูถูถู รู้ไหมขณะถูนี่รู้ไหม
รู้ค่ะ
ทำอย่างเงี้ยพี่อยู่บ้านทำอย่างนี้เลยเอามือประกบกันรู้ถูกันไปถูกันมารู้เอามือออกจากกันก็รู้ ทำอย่างเงี้ย เนี่ยแหละเจริญสติแหละแล้วก็ยืนมีตัวธาตุรู้อยู่ในนั้นด้วยผสมผสานกันระหว่างสติกับธาตุรู้ ให้วิธีไปความคิดจะน้อยลงต่อไปเมื่อความคิดน้อยลงพี่สติพี่ตั้งมั่นปุ๊บนะพี่ลองไม่ต้องเอามือถูกันพี่ลองเอารู้เนี่ยรู้กันจากทางอายตนะทั้งหมดเช่นพี่เห็นอะไรก็รู้
อืม ค่ะ
ได้ยินอะไรก็รู้ยืนเดินนั่งนอนก็รู้เกาก็รู้คันอยู่ก็รู้ หิวก็รู้ทำอะไรรู้หมดนี่แหละคือรู้สอง
ค่ะ นี่ทำมาก็หลายเดือนแล้วนะทำจนอายอาจารย์สมหวัง
พี่ ทำมาแล้วเหรอ
อายท่านเลยจริงๆ
ไม่พี่ทำมาแล้วเหรอ
ไม่อาจารย์พยายามยังถูมือยังเพราะว่าฟังแล้วอาจารย์บอกว่าลองไปทำไปหาที่ตัวเองคิดว่าตัวเองไอ้นั่นก็พยายามทำหลายอย่างแล้วนะแต่มัน
เอาพี่ทำตรงนี้แล้วพี่มารายงานผม นะเนี่ยวันนี้
เดี๋ยวเริ่มกับอาจารย์หน่อย
ทำนะ พี่มีเวลาว่างพี่ไม่ต้องกลับไปทำสมาธิแบบเดิมนะเดี๋ยวพี่ดิ่งลงฌานดิ่งลงฌานเนี่ยมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกพี่ลองถูมืออย่างเงี้ยแล้วพี่ก็รู้แล้วก็แยกมือออกก็รู้แล้วก็ถูมือก็รู้แยกมือออกก็รู้ ทำตามจังหวะที่พี่คิดว่าทำแล้วเบาๆสบายๆ
ค่ะ อาจารย์บางทีเรานอนอย่างเงี้ยเราไม่ได้คิดว่าเราจะเข้าสมาธินะคะอาจารย์เราก็นอนอย่างเงี้ยมันเหมือนเข้าไปโดยอัตโนมัติเลยอะค่ะ
ก็พี่ชินตรงนั้นแล้วไง พี่เคยทำมานานไง คนที่ทำมานานมันก็จะดิ่งเข้าสมาธิอ่ะ
ไปของมันเองอะบางทีฟังนานๆเนี่ยนั่งๆก็ตึ๊บไปเลยเข้าไปเลยก็เอ้ยทำไมมันแต่ไม่ได้นั่งหลายปีแล้วนะคะอาจารย์แต่มันจะไปของมันอย่างนั้นนะคะ
มันไปเอง ก็มันความเคยชินที่เราเคยฝึกอย่างนั้นมานะ มันเป็นอย่างนั้นเองอ่ะเข้าไปถึงสมาธิ
อันนี้ถือว่ายังจับหลักไม่ได้ใช่ไหมคะในส่วนของธาตุรู้เนี่ยค่ะอาจารย์
ถ้ารู้เนี่ยถ้าพี่เข้าใจอย่างที่ผมพูดเนี่ยก็คือเนี่ยทุกอย่างมันมีรู้อยู่ตลอดเวลารู้มันประกบอยู่ตลอดเวลาเราให้มาสังเกตตัวรู้แทนที่เราจะไปอยู่กับสมาธิไปอยู่กับความสงบไปอยู่กับอะไรเราให้มาอยู่กับตัวรู้ เนี่ยอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าพี่ถูมือไปถูมือมาเนี่ยพี่ก็รู้ใช่ไหมเอาอยู่กับรู้นะอย่าไปอยู่กับมือหรืออย่าไปอยู่กับไอ้ภาษาที่มันกระทบให้อยู่กับรู้พอแยกมือออกพี่ก็อยู่กับรู้เนี่ยเอาง่ายๆแค่นี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะให้มันอยู่กับรู้แต่อย่าไปอยู่กับไอ้สิ่งถูกรู้ไอ้คำว่าสิ่งถูกรู้ก็คืออะไรก็คือมือที่มันถูไปถูมามันคือสิ่งถูกรู้ใช่ไหม
ค่ะได้ค่ะได้
พี่ต้องแยกให้ออกนะ
อ๋อแล้ว เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์ถ้าถูไปถูมาก็คือสิ่งที่ถูกรู้
มันมีสิ่งถูกรู้กับรู้ไงกับผู้รู้ไงกับธาตุรู้ไงพี่ลองสังเกตดูดิ
เนี่ย ตรงเนี้ยยังแยกไม่ค่อยได้จะ
แยกไม่ได้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเอาใหม่มือถูไปถูมาเนี่ยถ้าพี่เอาจิตไปส่งไปที่ฝ่ามือมันกระทบกันเนี่ยมันจะมีการกระทบกันใช่ไหม
ถูเลยอย่างเงี้ย ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลากระทบกันมันมีร้อนๆอุ่นๆใช่ไหมถูไปถูมาเนี่ย
ค่ะค่ะ
ไอ้ร้อนอุ่นๆเนี่ยมันคือสิ่งถูกรู้หรือไอ้การที่มือฝ่ามือมันกระทบกันเนี่ยมันคือมันมีนิ่มๆกับแข็งๆเนี่ยมือเราเนี่ยเวลาโดนกันมันมีนิ่มๆใช่ไหม
อืม ค่ะ
ไอ้นี่คือสิ่งถูกรู้ เราไม่ไปเอาเราไม่ไปส่งจิตไปที่นั่นเราจะเอาอยู่กับรู้เนี่ยรู้หมดเนี่ยเวลามือถูกันไปรู้แต่เราไม่เอาความร้อนความเย็นเราไม่เอานิ่มๆแข็งๆใช่จะเอารู้ที่เรารู้อยู่
อ๋อไม่ไปเอารายละเอียดข้างใน ค่ะค่ะ
แล้วเวลาพี่แยกมือออกเนี่ยมันก็รู้ใช่ไหมไอ้ที่เมื่อกี้นิ่มๆแข็งๆก็ไม่มีแล้วใช่ไหมเวลา
ค่ะค่ะ
แยกมือออกจากกันก็รู้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละเอารู้แต่ไอ้สิ่งถูกรู้ทั้งหลายก็ไม่เอาอ่ะไม่ไปยุ่งกับมัน
ได้ได้เดี๋ยวจะลองตรงนี้อาจารย์เพราะว่ารู้สึกจับหลักไม่ได้
ฝึกดูแล้วเดี๋ยวพี่ น
นิดนึงี
เข้ามาทักเป็นส่วนตัวแล้วนะเวลาพี่นีสงสัยนะ ทักผมเป็นส่วนตัวเลย
ทักอาจารย์ไปก่อนหน้าที่อาจารย์จะลงกลุ่มเนี่ยทักไปตั้งเป็นเดือนเดือนอาจารย์ไม่ตอบมาก็เลย
โอ้ยผมไม่เห็น <laughs> ผมไม่เห็นโอเคเดี๋ยวผมจะเอาไปคลิกเข้าไปบางทีผมไม่เห็น
แล้วจนแบบไม่รู้ทำไงเอ๊ะอยากจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์ใจเย็นหน่อยแล้วอาจารย์ค่อยๆบอกก็เลยทักไปพี่ชายบอกทักอาจารย์เลยบอกทักไปแล้วนะเป็นเดือน
ไม่เห็นเลยไม่อะไร
เดือนสองเดือนแล้วอาจารย์ไม่ตอบ
ไม่เห็นเด
อาจารย์คงยุ่งมั้งก็เลย
ี๋ยวทักไม่ยุ่งหรอกไม่เห็นถ้าเห็นแล้วผมก็จะต้องตอบแล้วล่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ไปตอบพี่ทำอย่างที่ผมบอกเนี่ยไปเรื่อยๆทำเท่าที่กำลังทำนะไม่ใช่ต้องทำให้มันมากจนอะไร
แล้วก็ ไม่
ทำแล้วก็หยุดแล้วก็ไปทำอย่างอื่นทำอย่างอื่นเช่นไปเดินไปยืนไปนั่งพี่ก็ให้อยู่กับรู้แต่ไอ้ตัวนี้มันแค่เป็นแค่ตัวอย่างที่พี่ทำเพื่อให้รู้จักคำว่ารู้ถือว่าธาตุรู้เท่านั้นเองเป็นตัวอย่างไง
ค่ะค่ะ อันนี้มี เดี๋ยวบอกอาจารย์เนี่ยมันจะแยกไม่ออกนิดนึงว่าตัวรู้กับตัวถูกรู้เนี่ยมันตรงเนี้ยมันง่ายๆนะแต่สำหรับตัวเองทำไมมันรู้สึกสับสนตัวเนี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้พี่มองพี่ตอนนี้พี่มองอะไรอยู่ตอนนี้ มองอะไรอยู่
มองประตูค่ะ
ประตูนะ
ประตูห้องค่ะ
โอเค
ค่ะ
พี่มองไปที่ประตูแล้วเนี่ย ประตู แล้วก็มีธาตุรู้มีธาตุรู้ใช่ไหม ถามว่าประตูนี่คือสิ่งถูกรู้ใช่ไหม
ค่ะ อ๋อประตูเออใช่ใช่อ๋อ เข้าใจแล้วอาจารย์อ๋อประตูนั่นคือสิ่งที่เรารู้ว่าเป็นประตู
ใช่เป็นสิ่งถูกรู้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
โดยมีธาตุรู้เข้าไปรู้ใช่ไหม
ค่ะ
พี่แยกออกยังอ่ะว่าประตูกับธาตุรู้
เข้าใจเข้าใจแล้วอ๋อ
ประตูกับธาตุรู้นี่คนละสิ่งกัน
ข้างหน้านี่ที่เราไปรู้ว่าเขาคือประตู
ใช่ ตอนนี้พี่มามองที่มือพี่มาใหม่พี่มองที่มือพี่
โอเค ค่ะ
พี่เห็นมือพี่ไหม
เห็นค่ะ
มือคือสิ่งถูกรู้ใช่ไหม
ค่ะอ๋อสิ่งที่ไปมองคือตัวรู้อ๋อรู้ว่ามืออันนี้คือมือโอ้เข้าใจแล้วอาจารย์
มีธาตุรู้ใช่ เดี๋ยวนะผมยังไม่จบเดี๋ยวพี่ตามผมมาเรื่อยๆนะ
เข้าใจ ค่ะ
พี่มองมือเนี่ยมือคือสิ่งถูกรู้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
โดยมีธาตุรู้เข้าไปรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ว มือเนี่ยเป็นพี่หรือเปล่า
มือเป็นเราหรือเปล่า
เอาผมย้อนใหม่พี่มองไปที่ประตูใหม่ ประตูคือสิ่งถูกรู้ใช่ไหม
ประตูค่ะ ประตูเป็นสิ่งถูกรู้ค่ะ
เป็นสิ่ง มีธาตุรู้เข้าไปรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประตูเป็นพี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ที่มามองมือ มือคือสิ่งถูกรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่มองมือมือเป็นพี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
นั่นไงพี่
มันเป็นสิ่งที่เรารู้อ๋อมัน่เป็นสิ่งที่เรารู้
ใช พี่มองขาเลยมองขา
ค่ะ
ขาคือสิ่งถูกรู้ใช่ไหม
ค่ะ
สิ่งถูกรู้เป็นพี่หรือเปล่า
ไม่ใช่มันคือขา
ใช่
ตัวรู้อยู่ข้างในอ๋อ่เข้าใจแล้วค่ะอาจารย์
ใช
โอ้เข้าใจค่ะ
ทั้งตัวพี่เลยพี่มองไปเนี่ยทั้งตัวพี่เนี่ยคือสิ่งถูกรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
สิ่งถูกรู้คือทั้งตัวทั้งหมดแล้วพี่ถ้ารู้เข้าไปรู้เนี่ยถามว่าทั้งตัวพี่เป็นพี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์ทั้งตัวนี้ไม่ใช่เราเลย
ชัดเจนหรือยัง
ใช่ค่ะอาจารย์มันไม่ใช่เราเลย เข้าใจค่ะอาจารย์เพิ่งจะเข้าใจตอนนี้เองเนี่ยติดอยู่แค่ตรงนี้อะค่ะ
เดี๋ยวผมพูดต่อตอนนี้เวลาผมพูดอะไรเนี่ยพี่นีก็คิดตามเนาะ คิดตามที่ผมพูด
ค่ะ
ถามว่าความคิดเนี่ยไอ้กับธาตุรู้เนี่ยมันคือตัวเดียวกันหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่ได้คิดอะค่ะมันไม่มีอะไรอะค่ะตอนนี้ไม่ได้คิด
ไม่เป็นไรไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปเดินต่อก็ได้ไม่เป็นไรเอาตรงนี้ที่ผมเมื่อกี้อธิบายไปเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวมันจะลึกอีกชั้นหนึ่งเอาแค่นี้ก่อนว่าพี่มองไปเนี่ยสิ่งถูกรู้ทั้งหลายเนี่ยมันคือไม่ใช่เราใช่ไหม
ค่ะ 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 ใช่ค่ะไม่ใช่เรา
นะโดยธาตุรู้มัน
เราคือตัวรู้ค่ะอาจารย์เข้าใจเราคือตัวรู้ค่ะ
ใช่ ใช่นั่นแหละชัดเจนแล้วพี่นีเข้าถึงแล้วนะเข้าถึงธาตุรู้แล้วนะ
โอ้ ยโอ้ยนี่คือตัวรู้ใช่ค่ะอาจารย์นี่มันไม่ใช่เราหมดเลยโอ้ เข้าใจขึ้นเลยค่ะอาจารย์
นั่นแหละถูกต้องแล้วชัดเจนแล้วพี่นีเข้าถึงธาตุรู้แล้ว
โอ้ยตายแล้วมันทำไมมันนิดเดียวเองนะอาจารย์นะมันติดอยู่ตั้งนานแล้วแค่เนี้ย
มันต้องมีคนชี้ไง มันต้องมีคนชี้ไง สำคัญที่คนชี้
โอ้มันนานมากเลยนะอาจารย์เนี่ยเป็นปีกว่าเลยนะเนี่ยจะฟังอาจารย์สมหวังไว้ทำไมเราโง่จังเลยทำไมมันไม่ไปไหนเลยตรงนี้รู้ข้างหน้าข้างหลังอะไรยังถามอาจารย์ว่าอะไรคือข้างหน้าอะไรคือข้างหลังคือแบบถามแบบที่คนอื่นเขาไม่ถามกันนะโง่ๆอาจารย์ สมหวังนั่นก็พยายามอธิบายเราก็เอ๊ะมันอะไรข้างหน้าอยู่ข้างหน้าข้างหลังแต่เนี่ยอาจารย์บอกประตูนี่มันชัดมากเลยอ่ะพอมาดูขาอ๋อเข้าใจเลยว่าตัวรู้มันคือรู้ รู้ทุกอย่างเลยอันนี้จะบอกอาจารย์มงคลเลยตอนนี้นะรู้ทุกอย่างเลยแต่มันไม่ใช่ตัวรู้มันคือข้างน่อกหมดเลย
ใช่ ใช่ ใช ใช่ใช่แล้ว
ตอนนี้เข้าใจแบบนี้นะคะตอนนี้ค่ะ
ถูกต้องถูกต้องดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวมารายงานผมบ่อยๆนะ
ได้ค่ะอาจารย์ดูขอบกราบขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะโอ้เนี่ยตัวนี้ยากมากเลยตัวเนี้ย
สาธุ ไม่ยากหรอกมันอยู่
ถือว่าเข้าใจแล้วนะ
ที่ผมชี้แล้วพี่เข้าใจก็ถึงเลยนะไม่ต้องไม่ยาก
เข้าใจเลยเนี่ยเข้าใจตรงนี้เลยเข้าใจแค่นี้ก็มหาศาลแล้วนะอาจารย์ปีกว่า
ใช่ มหาศาลแล้วเป็นปีถ้าไม่มีคนชี้มันก็เป็นปีแหละ
โอ้นี่ปีกว่าเลยนะฟังอาจารย์สมหวังมัน
ครับ
อายมากเลยบางทีไม่กล้าเข้าไป
ไม่ต้องอายแล้ว
แบบจะไปถามมัน
ไม่ต้องอายแล้ว
ไม่รู้จะถามยังไงนะถ้าจะถามว่าให้ถามอะไรนี่ส่งสภาวะไม่ถูกเลยนะอาจารย์
มันต้องมาคุยกันตัวต่อตัวมันถึงจะชี้ได้ชัดเจนเพราะผมจะรู้ว่าพี่ติดตรงไหนไงผมจะชี้ตัวที่พี่ติดไง
มันกิ๊ก ค่ะ สาธุเลยค่ะอาจารย์กับ
สาธุ
น้ำตาไหลเลยค่ะอาจารย์ไม่น่าเชื่อเลยนะแค่เห็นในตรงนี้มัน
ใช่
มหาศาลยิ่งใหญ่มากเลย
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่มากเลยเนี่ยโอ้โหการที่จะรู้นี่มันนานมากเลยนะคะปฏิบัติมานี่30 ปีได้แล้วนะคะอาจารย์
เพิ่งมาจับ
ทุกอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยสัมมาละหังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยกหนออะไรเงี้ยไปหมดแล้วล่ะค่ะ
อืม นั่นแหละ
ก็มานั่งสมาธิคู่กันไปอย่างเงี้ยพยายามไม่อยากจะเกิดอีกแล้วแต่เชื่อทุกอย่างนะคะไม่ได้ติดเรื่องว่าสวรรค์อะไรแบบตายแล้วก็รู้หมดเข้าใจหมดเลยเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นฟังแล้วเข้าใจหมดแต่ว่าตัวเองนี่แหละค่ะที่แบบ
อืม
มันไปยังไงมันติดมันไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้นี่แจ้งมากแจ้งเลยค่ะอาจารย์
สาธุ
แจ้งเลยแจ้งแล้วก็ทะลุเลยเนี่ยโอ้
ใช่
ข้างนอกหมดเลยอ่ะอาจารย์
สาธุสาธุดีแล้วดีแล้วทำไป
ตู้ก็ไม่ใช่เราอีกประตูขาเขอมือนี่ก็ไม่ใช่เราโอ้เข้าใจแล้วค่ะอาจารย์
ใช่
สาธุอาจารย์
สาธุ
สาธุด้วยค่ะพี่ค่ะสาธุพี่ติดตัวนี้มาโหนานมากเลยพี่ก็ไม่กล้าถาม
สาธุนะคะ พี่นีสาธุด้วยค่ะพี่นี
เนี่ย ค่ะสาธุค่ะ แต่ทุกคนก็สภาวะดีหมดนะเขายังส่งสภาวะอาจารย์ได้เป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยแต่พี่จะไม่รู้เรื่องเลยจะส่งยังไงยังบอกพี่ชายเลยบอกนี่จะไปคุยกับอาจารย์มงคลยังไงนี่ก็คุยไม่ถูกนะ เขาบอกว่านิดเดียวเองนะเนี่ยเธอติดอยู่แค่นิดเดียวเองนะเนี่ยทุกอย่างก็รู้หมดแล้วนะเขาบอกว่านิดเดียวเองนะ โอ้จริงอาจารย์อันนี้คือเข้าใจตอนนี้คือถ้าเข้าใจอย่างนี้มันคือยังไงคะอาจารย์
ก็ถ้ารู้มันรู้ความจริงแล้วไงว่าสิ่งถูกรู้ไม่ใช่เราไง
โถแค่ตรงนี้เนาะมันหนูกว่าจะเคลียร์ออกมาได้
แค่นี้เอง แค่นี้เองมันผงเข้าตานิดเดียวพี่เขี่ยออกมามันก็เข้าใจแล้ว
แต่คำนี้ครูบาอาจารย์นั่นพูดบ่อยนะไม่ใช่เราไม่มีทางเข้าใจเลยค่ะอาจารย์ยังไงมันก็ไม่มีทางเข้าใจเพราะฟังมาหลายสิบปีแล้วตรงเนี้ยไม่ใช่เราไม่ใช่เราพวกเนี้ย
อืม
นานมากเลยนะคะ
อืม ก็ต้องมีคนที่มาชี้ให้พี่เห็นแหละ
มันต้องแบบเป็นแบบ
นั่นนี่แหละ
มีอะไรมีวาสนากันไหมอาจารย์นะ
ต้องมีวาสนากันมาด้วย
มันต้องมีอะไรกัน
มีวาสนากันมาถึงได้เจอครูบาอาจารย์ที่สามารถชี้ให้เราเข้าใจได้
ใช่ใช่ เพราะว่าจริงๆอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านเก่งทุกคนนะคะแล้วท่านก็แบบ
เก่งทุกคน เก่งทุกคน
ท่านโอเคทุกท่านเลยค่ะแต่เพียงแต่ว่าเราอ่ะจะเข้าใจอย่างที่ท่านสื่อให้ยังไงตอนนั้นเองบางทีมันไม่เก็ตอะค่ะ
ใช่
จริงๆจะเล่ากลับไปตรงที่นั่งสมาธินะคะอาจารย์มันก็เคยนั่งจนแบบมันลงไปข้างล่างแบบมันบอกไม่ถูกนะมันไม่เห็นอะไรเลยมืด
อืม
ได้ยินแต่เสียง
อืม
แล้วมันมืดมากแล้วมากแล้วกลัวตาย
อืม
เฮ้ยเราตายแบบนี้มันไม่มีลมหายใจเลย
อืม
เราทำไงดีเนี่ยโอ๊ยตายละตายก็เลยรีบออกมาอาจารย์
นั่นแหละมันเข้าไป ในฌานไง เข้าไปในฌานแล้วมันไปเห็นภพภูมิอื่นไง
มันก็สภาวะ มันกลัวไงแล้วมันมืดแต่ข้างในมันมืดแล้วมันเงียบมากทั้งเงียบทั้งมืด เหลือแต่จิตอะค่ะเหลือแต่แบบ
ก็เหลือแต่รู้นั่นแหละ
ลมหายใจก็ไม่มีเหลือแต่รู้ตอนนั้นอาจารย์เรียกรู้อย่างเงี้ยเข้าใจแล้วตอนนั้นคือเหลือแต่รู้ว่า มันมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีตัวแล้วตรงนั้นตัวไม่เห็นแล้วมันมีแต่ลมหายลมไม่มีลมไม่มีเราก็เลยเข้าใจว่าเราตายไหม
ลมไม่มีมันคือสู่เข้าสู่ฌานแล้วไง
เราตายหรือ
ฌานมันดิ่งเข้าไปจนถึงฌานลึกๆอ่ะ
มันไป
จะไม่มีลมแล้ว
อันนั้นมันไปไม่มีลมใช่แต่อย่างนั้นก็ไม่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ดีก็ติดอยู่ในฌานไงก็ตายแล้วก็ไปเป็นพรหมไงแต่ต้องตายในฌานนะ
อ๋อตายแล้วอ๋อที่เราเป็นปมก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ต้องตายในระหว่างที่ ต้องมีฌานแล้วก็ตายนะแต่ตอนนั้นนะคือเข้าฌานแต่ตอนที่เราจะตายต้องเข้าฌานแล้วก็มันก็จะเป็นพรหมตรงนั้นจะเป็น
อ๋อที่ว่าติดพรหมก็คือถ้าเข้าลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันดิ่งเข้าไปใน
โอ้น่ากลัวมากเลยเนาะ
มันก็ไปเป็นพรหม
แต่จริงๆสภาวะเขาก็มาให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะที่ปฏิบัติตอนนั้นนะคะอาจารย์บางทีแบบ เหมือนบางทีเรานั่งคุยอย่างเงี้ยค่ะไปที่วัดตอนนั้นที่ไปกราบอาจารย์ที่วัดนะคะอาจารย์ที่จันทร์อะ
อืม
เหมือนไปวัดท่านครั้งแรกนะ
อืม
แล้วก็มีงานมีอะไรกันอย่างเงี้ยเราก็นั่งคุยกันอยู่เสร็จ อีกตัวนี้มันมานั่งข้างๆเราอะแล้วมันก็มานั่งดูเราพูดอยู่นั่นอาจารย์
อืม
เราก็พูดไปเอ๊ะตัวนี้มันทำไมมันนั่งหรือมันทำไมมันอยู่ใกล้มันเหมือนมันทำงานกันคนมันนั่งเฉยๆอะแล้วเราก็นั่งพูดของเราเราก็เห็นกิริยาท่าทางเรานะ
อืม
ก็เลยไปส่งสภาวะให้พระอาจารย์ตอนกลางคืนท่านเทศน์ก็บอกท่านอย่างนี้ท่านบอกว่าดีแล้วดีแล้วแต่ท่านไม่ค่อยพูดอะไรท่านไม่ค่อยบอกอะไรไม่มีรายละเอียดอะไรท่านจะบอกว่าดีแล้ว
อืม
อันนี้ไม่ถูกก็คือจะบอกไม่ถูกอันนี้ดีก็คือดีท่านก็เป็นพระที่แบบปฏิบัติเข้มเข้มเข้มเลยล่ะค่ะ
อืม
แล้วท่านไม่ค่อย
จริงๆตัวรู้อ่ะตัวรู้มันเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าพี่นีไม่รู้จักมันนั่นเองตัวรู้มันรู้ตลอดมันเห็นทุกอาการน่ะ
มันตลอดเลยนะพี่อาจารย์ที่
มันเห็นทุกอาการ อืม
ค่ะมันอยู่ทุกที่แต่เพียงแต่ว่าเราไม่พยายามเขาพยายามไม่ให้เราเห็นนะแต่เราเห็นเขาแต่เราไม่รู้ว่าเขาคืออะไรไงคะเพราะมันไม่มี
อืม
รายละเอียดอะไม่มีอธิบายอะว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ไม่มีตัวไม่มีตน อืม
เหมือนครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่ค่อยอยาก ท่านก็จะบอกว่าดีแล้วดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เข้าใจว่าดีแล้วก็อย่างนั้นกี่ปีเราก็เข้าใจว่าอย่างนั้นแต่ เขาก็จะมาเป็นพักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนบางทีไปงานอย่างไปวัดสังฆทานเมื่อก่อนที่เขามีงานยกช่อฟ้าหรืออะไรเราก็ไปนั่ง เขาก็มีการแจกโรงทานอะไรอย่างเงี้ยเรานั่งอยู่โอ้จะมีคนมันเยอะวุ่นวายแย่งกันกินแย่งกันอะไร เราก็นั่งแล้วเราก็เหมือนไม่มองไปมันไม่มีเสียงเลยค่ะมันเงียบแล้วเราก็หันไปหันมาอย่างเงี้ยโอ้ยทำไมมัน ตรงนี้มันดีจังเลยทำไมมันวุ่นวายแล้วทำไมตัวเรามันถึงไม่ได้ไปวุ่นวายกับเขาอ่ะแล้วก็รู้สึกตรงนี้มันดีจังเลยสภาวะนี้มันอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันอยู่นานด้วยนะอาจารย์ เนี่ยมันก็ค่อยๆมาให้เราเห็นเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเราไม่รู้จักเขาไงว่าเขาคืออย่างเงี้ยก็เลยตอนนี้ถ้าเกิดมาเข้าใจตรงนี้ก็เลยอ๋อตัวนี้มันคือตัวธาตุรู้
ธาตุรู้มันตลอดมันรู้ตลอดเวลาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันก็รู้หมดมันก็รู้หมด
มาตลอด
โอ้แต่วันนี้อาจารย์มาชี้เรื่องไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยโอ้ ไม่ใช่เรานี่เพิ่งจะได้รับเนี่ยเข้าใจมากๆเลยอ่ะ สาธุกราบอาจารย์
สาธุครับดีแล้วดีแล้ว
ค่ะ
โอเค